ไม่ใช่จิตอย่างเงี้ย หลายๆคน ตายด้วยรอยยิ้มอ่ะมึงเห็นไหม กูชื่นใจหลวงตาพูดตลอดมึงอย่าให้กูเหนื่อยฟรีนะ ถ้ามึงสงสารกูจริงๆเมตตากูจริงๆรีบขวนขวายรีบปฏิบัติมึงอย่าให้พ่อคนนี้เหนื่อยฟรี ว่าเงี้ยลูกๆทำให้เต็มที่เป็นอย่างเงี้ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เพราะฉะนั้น หลวงตาเนี่ยพอแล้ว ทุกวันนี้ทำหน้าที่ ถือว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ตัวเอง ล้นเหลือเลย เฉพาะคนเนี่ยอยู่แปดร้อยคนนะอยู่เป็นขวัญกำลังใจเกื้อหนุนเขา ในวัดพอเลยกูไม่สนใจคนจะเข้าไปไม่เข้าไปถ้าอยู่บ่อน้ำบ่อน้ำพระอินทร์ กูว่ากูทำได้เยอะแล้วฮะนี่ทำไมหลวงตาถึงจะไม่ค่อยรับนิมนต์ ก็เพราะหลวงตาอยากอยู่ให้กำลังใจคนที่อยู่ในวัดต่อไปเนี่ยคงจะน้อยลงที่จะรับออกมานิมนต์